โอเคนะครับ คลิปนี้ยิ่งน่าสนใจไปใหญ่นะครับ เกี่ยวกับอสังหาในเมืองไทยนะฮะผมก็ได้ถามเขาไปว่าในช่วงโควิดเนี่ยคนจีนเขาไปลงทุนที่ไหนนะครับนะข้อมูลที่น่าสนใจก็คือโควิดที่ไทยเนี่ยบริหารจัดการได้ดีมากนะครับ ถือว่าอยู่ใน top top หนึ่งเลยนะนะครับ ในโซนเอเชียแล้วก็อาเซียนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดคนจีน <laughs> ก็เรียกว่ายังลงทุนที่ไทยอยู่นะครับ <laughs> ยังลงทุนที่ไทยอยู่นะก็เล้งนี้ก็ไทยแลนด์ก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง top สามนะครับ ของการลงทุนจากจีนในเอเชียนะฮะในเอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครมีอสังหาที่อยู่ในพื้นที่นะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ มีอยู่ สาม พื้นที่ที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือ กรุงเทพ ภูเก็ต พัทยา เชียงใหม่นะครับ เป็นพื้นที่ที่คนจีนเข้ามาลงทุนเยอะที่สุดนะฮะใครมีทำเลดีแถวนี้ก็ลองส่งเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะจีนกันนะฮะนะครับ แต่ถ้าเป็นสติสถิตินะครับ สถิติเดิมเนี่ย Chinese buyer เนี่ย ก็ลงทุนที่ไทยมากที่สุดนะ สถิติเดิมนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะนะก็บ้านพี่เมืองน้องนะ ไทยมันใกล้ๆกับจีนนะครับ เขาก็ต้องมาลงทุนที่นี่อยู่แล้วนะครับอืม ตอนนี้เราก็มี Channel ที่เราจะเจาะจีนนะครับ เจาะจีนนะสนใจก็ลองเข้ากลุ่ม แล้วก็เข้ามาที่ ไทย แองเจิล อินเวสเตอร์ ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตกันนะครับ เรื่อยๆนะฮะ สวัสดีครับ